ยังรับงานในวงการบันเทิงอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็มาทำเบื้องหลังแล้ว ก็เป็นผู้จัด แล้วก็ตอนนี้รับงานวงการบันเทิงไหมก็มีอยู่แหละ แต่ว่ามันก็มีบางๆนิดนึง ก็ฝากติดตามด้วย ก็มีมาขายไก่ย่างด้วยนะผมนะที่แบบเพิ่งมาทำได้ประมาณเกือบปี แล้วก็ได้มาไลฟ์สดขายของช่วงเวลารองานอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไปเรื่อยทำทุกอย่าง
ควันมีไหม
มันก็ทนไม่ได้หรอกมันแสบตา มันไม่ต้องทน <laughs> ปิ้งไก่อยู่2เรื่องคือเรื่องอังกอร์กับเรื่องเสาห้า แต่ว่าเรื่องอังกอร์เนี่ยคือมันเรตติ้งมันสูงมาก มันหายใจเข้าควันตลอดอะสมัยนู้นเนี่ยพ่อแบบต้องสมจริงอะต้องแบบประโคมควันแบบโอ้โหควันเขาแบบว่าแล้วนักแสดงทุกคนก็คือแบบโอ้สำลักควันกันตลอดครับผมสำลักควันตลอด คือช่วงตอนนั้นมันยังไม่มีหรอกเพราะว่ามันยังแบบวัยรุ่นมันยังเด็กหนุ่มๆอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่รู้สึกอะไรมากก็คือแบบสูดไปเดี๋ยวมันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าเริ่มเข้าเลข4อะไรเงี้ยมีผลกับพี่มากๆเลยเพราะว่าเป็นภูมิแพ้หนักเลยอาการที่พี่เป็นเนี่ยคือมันหายใจไม่เต็มปอดมันมีสะดุดสะดุดอะและที่สำคัญเลยคือมัน เวลาเป็นมากๆคือมันเป็นเรื้อรังเป็นเดือนนะแล้วก็น้ำตาก็ไหลคัดจมูกหายใจก็ไม่ออกบางทีต้องหายใจทางปากอะไรเงี้ยกลางคืนนอนก็แบบว่าหลับๆตื่นๆอะไรเงี้ยนอนไม่สบายเลย ลำบากมากต้องกินยาแก้แพ้กินพอหายปุ๊บก็เป็นอีกแล้วยาพวกนี้นะมันต้องง่วงง่วงตลอดเวลาไม่เข้าใจแล้วพี่เป็นคนแบบว่าถ้ากินยาพวกนี้ตื่นเช้ามาพี่แบบพี่จะง่วงค้างอ่ะคือแบบว่ามันจะง่วงเป็นจนถึงเย็นอ่ะพอยาหมดฤทธิ์ปุ๊บมันถึงจะหายง่วงอะไรเงี้ยแล้วมันต้องกินแบบเนี้ยโอ้อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันครั้งนึงมันก็แบบโอ้โหไม่ไหวว่ะ
ผลต่องานที่พี่รับบ้างไหมครับ
ส่งผลมากเลยอย่างที่พี่บอกเลยว่าช่วงนี้พี่ขายของด้วยไงเวลาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะไลฟ์แบบไลฟ์ประมาณได้ประมาณชั่วโมงนึงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ไหวแล้วเพราะมันหายใจไม่ออกแฟนคลับที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็แบบว่าพี่ไปพักก่อนไหมแล้วค่อยแบบมาไลฟ์พรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยการออกกำลังกายนี่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งทำให้เราแบบโล่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้หายเป็นปกตินะไม่ได้หายอะไรเงี้ยอาการก็ยังเป็นอยู่กลัววัณโรคกับมะเร็งนี่แหละก็คืออย่างที่บอกเลยมันเป็นเรื้อรังกินยามาตั้งแต่สงกรานต์นะตั้งแต่สงกรานต์จนถึงเนี้ย ก่อนที่จะไม่ได้มากินตัวเนี้ย4-5-6 เดือนแล้วอะไรเงี้ยกินมาตลอดเลยแล้วก็แบบกินยาหมดปุ๊บก็เป็นอีกอะไรเงี้ยช่วงกินมันก็หายอะไรเงี้ย
แล้วมาเจอ Beta X Plus ได้ยังไงครับ
ทาง Hopeful นะครับเขาติดต่อมาให้ลองทาน Beta X Plus ตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าอะไรวะเอาอีกแล้ว มาอีกแบรนด์แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมีความเชื่อว่าอาหารเสริมเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้เพราะว่ากินยังไงมันก็ไม่หายหรอกแต่สิ่งที่ Hopeful เนี่ยเขาทำก็คือเขาไม่ได้ผมรีวิวอะไรนะเขาให้สินค้ามาเนี่ยให้ Beta X Plus ตัวนี้มาเนี่ยให้มาทดลองใช้ทานก่อน1 เดือนคือประทับใจมากคือแบบว่าเขาจะค่อยโทรมาถามนะว่าแบบมีอาการเป็นยังไงบ้างอาทิตย์หนึ่งก็โทรมาแล้วอาทิตย์หนึ่งก็โทรมาแล้วกินกี่เม็ดแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างดีขึ้นบ้างไหมอะไรเงี้ยคือยังไม่เคยเจอแบรนด์ไหนที่เขาแบบว่า take care เราแบบนี้นะแล้วผมก็เชื่อเลยว่าทาง Hopeful เนี่ยเขาจะดูแลลูกค้าเหมือนกับที่ดูแลผมเลย ก็รู้สึกเนี่ยช่วง 3-4 วันแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันหายใจโล่งขึ้นรู้สึกหายใจแบบสบายขึ้นหายใจได้เต็มปอดที่รู้สึกว่ามันเสลดมันน้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรติดติดขัดขัดละพอทานมาได้2อาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าน้ำมูกเสมหะเนี่ยมันลดลงแบบชัดเจนเลยแล้วยิ่งพอทานครบเดือนนะอาการที่แบบอย่างเราแพ้ขนแมวเนาะแพ้แอร์แพ้พัดลมอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่เป็นเลยดีมากดีมากเลยครับผมคือผมก็อยากจะแนะนำ Beta X Plus ตัวนี้นะคือผมไม่ได้อยากพูดว่าขายของนะเพราะผมรู้สึกว่า Hopeful เนี่ยเขาก็ไม่ได้จะขายของอย่างเดียวเขามีการดูแลแบบจริงจังเลยทุกคนผมเชื่อเลยว่าเขาจะดูแลลูกค้าทุกคนเนี่ยเหมือนกับดูแลกับผมเลยเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้เขาจะไม่เชื่อดารารีวิวอยู่แล้วผมเล่นหนังเล่นละครเล่นกอไม่รู้กี่ภาคไม่เคยรับรีวิวอาหารเสริมเลยเชื่อผมเหอะถ้าไม่ดีจริงนะผมจะไม่รับรีวิวแล้วก็ไม่ทานด้วยคือเอาอย่างนี้นะพวกคุณไม่ต้องมาเชื่อผมก็ได้คุณคิดไปเลยก็ได้ว่าผมก็แค่รับเงินแล้วมารีวิวให้ผมแค่อยากให้คุณเชื่อในตัวเองถ้าวันนี้คุณกำลังจะแย่นะลองเริ่มดูแลที่ตัวเองก่อนอย่ารอให้มันรุนแรงแล้วค่อยรักษาดูแลตั้งแต่นี้ดีที่สุดครับและผมพูดได้เลยว่าถ้าผมทานจริงแล้วดีขึ้นจริงเนี่ยเลยอยากจะบอกต่อ Beta X Plus ตัวนี้เลยครับใครที่เป็นภูมิแพ้นะหรือมีอาการเหมือนผมนะพวกหายใจลำบากติดติดขัดขัดหายใจไม่เต็มปอดน้ำมูกไหลน้ำตาไหลในไอจามตลอดเวลาเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากอย่ารอให้มันหนักแบบผมเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่าครับผมก๊อฟ กัญจน์ ภักดีวิจิตรเลือกใช้ Beta X Plus ครับ สำหรับใครที่สนใจ Beta X Plus ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณเลยครับ